สวัสดีครับมาพ้อกับช่องลุงบันอีกแล้วเนาะครับเนาะ ลุงก็บ่ได้ไปหาอันดักตุ้มให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดนแล้วเนาะครับเนาะ <coughs> บ่ได้ไปดักตุ้มให้ เอฟ ซี เบิ่งหลายโอ้ดนเติบเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> แต่ว่ามื้อนี้ลุง <coughs> ลุงก็สิมาเบิ่งอันหนองที่ดักที่มาดักซะก่อนเนาะครับเนาะมาถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเนาะว่ามันเป็นจังไดอัปเดตให้เบิ่งซะก่อนว่า มันสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะลุงก็สิได้มาหาดัก มันสิคือบ่เนาะครับเนาะ นี่ล่ะ มันก็เป็นคลองยาวๆไปพุ่นได้พี่น้องเอ้ยผู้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 คลองยาวๆไปทางพุ่นได้บาทที่นี่ผู้คลองยาวๆไปพุ่นละตอนนี้หน้าน้ำเนาะหน้าฝนเนาะครับเนาะมันก็เลยมีน้ำแหน่จักหน่อย แต่ว่าคันหน้าแล้งเนี่ยบ่มีน้ำได้พี่น้องแถวนี้มันสิเป็นแห้งคลองแห้งๆคลองน้ำแห้งเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งอีกครับพุ่นไปเบิ่งทางพุ่นบาทที่นี่ไปเบิ่งทางพูนพุ่นเดี๋ยวลุงสิพาย่างไปเบิ่งเด้อครับ เด้อพี่น้องย่างมาสิบาทที่นี่มันก็คลองเดียวกันล่ะมันย่างมาจังซี่เนาะครับเนาะมันก็สิคลองเดียวกันล่ะแต่ว่าลุงย่างลัดปลามานี่ <laughs> ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องนี่ละน้องนี่ละย่างมาผีมันจะเห็นคักพี่น้องเด้เฮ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 ้นี่ละหนองน้ำปกติมันจะเป็นคลองน้ำแหละครับนี่พูดสงสัยเขาเจ้าลงคายอยู่พุ่นเนาะครับเนาะคันมันทางอีสานเขาก็เอิ่นมองเนาะครับเนาะพูดเห็นปอมมองนะครับเนาะผู้ผุนอยู่พูดพูดเห็นปอมมองพูดละมีป่าอยู่เลยพี่น้องนี่ตอนนั้นผมตอนนั้นลุงมาเห็นเขาเจ้ากำลังลงคายกำลังยามเขาเจ้าได้แต่ปลาขาวต้นใหญ่ๆทำสองนิ้วสามนิ้วนี่ละนี่คลองน้ำมันก็ไหลลงไปนี้บาดที่นี่นี่พี่น้องมันก็ไหลลงไปทั้งนี่ละทั้งลุงชายให้เบิ่งตอนเมื่อกี้นี่ละมันลงไปหากันพุ่นเนาะครับเนาะพูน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 มันก็ลงไปหากันพุ่นละพูนอยู่พูนแล้วก็มาทั้งพี่บาดที่นี่ทั้งทั้งพุ่นกับปลาได้อพี่น้องก็พุ่นมีแต่ปลาหกขนาดพุ่นนะบ่หกขนาดเลยพุ่นนะพุ่นนะข้างๆสระนี่ข้างๆคลองนี่ก็ต้นตะกบหลายขนาดพี่น้องนี่ละลุงก็มาถ่ายให้เบิ่งนี่ละเดี๋ยวลุงก็สิเวลามาใส่ลุงก็จังสิถ่ายจังสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึงเด้อครับ เด้อเห็นบ่ผักบุ้งอยู่แถวนั้นก็หลายๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวลุงสิขยายให้เบิ่งนะครับ เด้อซุ่มเบิ่งพุ่นน่ะผักบุ้งหลายๆพี่น้องเอ้ยผักบุ้งปลอดสารได้แนวนี่เห็นบ่หลายขนาดผักบุ้งเก็บไปผัดไปทอดก็ได้พี่น้องเก็บไปลวกกินกับแจ่วก็ได้เนาะครับเนาะ เพราะว่าลุงก็บ่ได้มาดักตุ้มให้พี่น้องให้ เอฟ ซี เบิ่งโดนแหละ บ่ค่อยว่างเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบาดที่นี่ลุงก็ถ่ายให้เบิ่งไปนำเวลามาดักกุ้งดักหยังโอ้ดักตุ่มนะครับเนาะส่วนมากจะได้ปลาสร้อยปลาหยังเลยครับหลาย ปลาสร้อยแหน่หอยแหน่เนาะครับเนาะ เพราะว่าลุงดักเลิก ดักน้ำลึกๆมันก็นี่ไปปลาเพราะว่า กุ้งมันอยู่ตื้นๆคันดักตื้นๆมันก็ได้กุ้งแน่อยู่ดอกลุงครับดักเลิกๆพี่ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะสวัสดีครับ